นาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย toxic คละย้ายตัวเองมาทางขาขวาของเพื่อน นะเขย่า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  หมุนไปทางด้านซ้าย 7 8 9 10หมุนไปทางด้านขวา 7 8 9 10เขย่าเขย่ากระตุกเข้าหาตัว เสร็จแล้วเอาขาวางลงเฉียง 45 องศาเหมือนเดิมล็อกนิ้วโป้งไม่มีแรงใช้ฝ่ามือซ้ายดันช่วยโป้ง C1 ถึง C นิ้วชี้ T1 ถึง T7 นิ้วกลาง T8 ถึง T12 นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย toxic ค่ะ เลื่อนตัวเองมาทางด้านขวามือของเรา เขย่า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 หมุนไปทางขวา1 2 9 10หมุนไปทางด้านซ้าย7 8 9 10เบี่ยงตัวเฉียง 45 องศาก้าวขาขวาออกลงไป นิ้วโป้ง ชี้ล็อกนะคะกลาง นาง ก้อยโอเค เสร็จแล้วเคลื่อนตัวมาทางด้านซ้ายมือ เราจะเอื้อนขวัญ เอามือซ้ายจับไปที่ท้ายทอยขวานะ เอามือซ้ายจับไปที่ท้ายทอยขวาแล้วเราจะเอื้อนขวัญนะ เขย่าขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว ไข่ตกอยู่ที่ไหนไปเก็บกลับคืนมานะ หมุนไปทางซ้าย7 8 9 10หมุนไปทางขวา7 8 9 10เขย่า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 เหมือนเดิมก้าวขาขวาไปด้านหลังดึงนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนางนิ้วก้อย เสร็จแล้วให้เพื่อนเอามือขวาแตะที่หน้าผาก มือซ้ายสอดไว้ที่บั้นเอว ระหว่าง L1 ถึง L5 พอดีนะ มาทีนี้ลงมาด้านซ้ายไปขาซ้ายก่อนนะไปขาซ้ายเพราะมันจะเป็นตัว X ใช่อีกแล้วค่ะขอโทษที่เอาไว้ตรงนี้ สอดเอาไว้ตรงท้ายทอยค่ะเอาไว้เมื่อกี้ถ้าเราเอามือไว้ท้ายทอยด้านใดด้านหนึ่งเวลาเราจะเปลี่ยนอีกด้านหนึ่งให้เอาไว้ที่ท้ายทอยนะคะ โอเคเขย่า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  หมุนไปทางขวา
เราเจ็บที่ไหนคนไข้เจ็บที่ไหนวางตรงนั้นก็ได้ไว้ตรงไหล่ก็ได้
7
อันนี้อะไร
8 9
เหมือนกัน
10หมุนไปทางซ้าย7 8 9 10เขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็ดึงเข้าหาตัว วางขาลง ก้าวขาขวาออกไป ล็อกนิ้วโป้ง ผลักนิ้วโป้ง C1 ถึง C7 นิ้วชี้ T1 ถึง T7 นิ้วกลาง T8 ถึง T12 นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย coccyx หรือก้นกบนะคะอ่ะเคลื่อนตัวมาทางด้านขวา ขาขวาของเพื่อนนะ จับเขย่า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  ไปทางด้านซ้าย7 8 9 10ไปทางด้านขวา7 8 9 10เขย่าเขย่าเขย่าแล้วดึงเข้าหาตัว ก้าวขาขวาออกไปดึงนิ้วโป้ง C1 ถึง C7 นิ้วชี้ T 7 C8 ถึง T12 นิ้วกลางนิ้วกลางหรือนิ้วก้อย ใส่ถุงเท้าแล้วงงนิ้ว นิ้วนาง L1 ถึง L5 นิ้วก้อย coccyx นะคะจำนิ้วไม่ได้นะคะเพราะว่าใส่ถุงเท้ามองเท้าไม่เจอ ทีนี้เราเคลื่อนตัวมาทางด้านขวามือของเรา เขย่าเขย่าเอิ้นขวัญขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญมาอยู่กับเนื้อกับตัว ขอให้เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพดี อ่ะหมุนไปทางซ้าย7 8 9 10หมุนไปทางขวา7 8 9 10อ่ะก้าวขาขวาออกไป นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยทีนี้เราวนกลับไปทางด้านซ้ายมือของเรา เพื่อเราจะมาเช็คกำลังนะคะอ่ะเอามือทางด้านซ้ายของเพื่อนมาแตะที่หน้าผาก มือขวาจับที่ข้อมือ มือซ้ายจับไปที่หัวไหล่เรากดลงให้เพื่อนต้านขึ้นกำลังจะมีมากไหม จับติ่งหูขวา เพื่อนจับติ่งหูขวา ติ่งหูซ้ายโอ้มีแรงเยอะ เมื่อกี้ติ่งหูซ้ายแล้วจ้ะที่รักติ่งหูซ้าย <laughs> กำด้นขวา กำด้นขวาที่รักกำด้นขวา <laughs> กำด้นซ้าย อันเนี้ยขวาอยู่ไหนจับซ้ายตลอดเลย <laughs> ไหล่ขวา ไหล่ขวา ไหล่ซ้ายไหล่ซ้ายโอเค แรงเยอะมากโอเคไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะ มาดึงคอของเพื่อน ให้เพื่อนนะยกศีรษะขึ้นไป